เขาเห็นอย่างกันพี่น้องคู่นี่
โอเคค่ะได้ค่ะว่าจะขึ้นห้านมากก็ขอหมาแลกคู่โลดเนาะ มันเป็นจังไหนกันว่าได้ร้องเพลงเนี่ย เมื่อคืนนี่ไปรับอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์พอยินนึงยางมาหาข่อยว่าจังสิล่ะเพี้ยผ้าล่ำเดียวไปขี่ชนะให้พ่อได้เด้อลูก มึงอย่าเอิ้นเจ้มันคือกะลี ฮะ ผู้ใด คนใด
นี่เขาเรียกให้รางวัลล่อซื้อกูเนี่ย
นี่เหรอ อุ้ยแสดงว่าเจ้ามักของแปลกได้นี่
ครับผม ครับ
วันนี้ไม่ธรรมดานะเขาบอกว่าเขาเป็นบริการด้วย
ครับผม
สื่อสารด้วยการที่แต่งตัว
ครับผม
อันนี้แต่งตัวไปเลยครับ
บริการครับ
และที่ตัวคุณคืออะไร
ก้างครับ
กา
ครับผม
ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วหาที่มาใส่เลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับให้กำลังใจมาบอล11หน้าเวทีหน้าจอออนไลน์ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเจ้าภาพยังใจดีพ่อบ้านสะพานเมืองคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเมื่อนี้หรือว่าพี่น้องหน้าเวทีซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันเด้อแม่เด้อเป็นไหนน้อยอีแม่บูมาตั้งแต่6 โมงแรกทุ่มนึงน่ะนะ เป็นไงแม่ เอาขอเสียงพี่น้องบุรีรัมย์มักมวนนะคะ อุ้ยว่าเป็นปงหักเบิดละตี ผู้สาวสำน้อยเด้อน่ะนะ มานั่งทาตั้งแต่ข่อยเศร้าเซกคุณน่ะตั้งแต่ข่อยร้องไม่คุณเอาจัดให้เพิ่นหมาแหลกคู่ พ่อใหญ่ โทษทีเด้อค่ะ ข่อยว่าได้รับ ข่อยว่าได้บอก โอ้ย พ่อใหญ่สา อันบักพริกบักเขือซ้ำนี่เจ้าก็สิบ่มีน้ำจิตน้ำใจแน่บ่
สิมากินเชื่อๆสมองบ่ได้บ่ได้
สิไปหอดเฮือนกับนั่น นั่น
เพื่อนกำนันอย่างเดียว
อยากอายคนแหมพ่อใหญ่
เจ้าเสียจังไหนล่ะ
เอาจังซี่ซะ ผู้ข่อยนั่งอยู่นี่ เจ้ากับฟังอยู่นี่โลด
เอาเงินมาเอาเงินมาส่งเงินออกมาโลด
เงินโอ้ยเงินมันก็บ่มีล่ะเนาะ
บ่มี
มาดูพ่อใหญ่สา
ไปสักวันไปสักวัน
พระเอกมาดูพ่อใหญ่สา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อใหญ่ เอาจังซี่ซะ เงินทองมันก็บ่มีดอก
ผ้าอะไรอ่ะ
ผ้าไหมนี่ก็สิไหมอยู่ เออ สี่
เต้นไงรำไงเขารำไง
สี่ไส้
เขารำมันยังไง
เออเขาฟ้อนธรรมดา
เต้นแบบนี้จะโดนตีนไหมอ่ะ เต้นแบบนี้จะโดนตีนไหม
เท่าใดก็ว่าโลดก็บ่ได้ว่า
ขอเสียงความสวยดังๆมาเลย
คุณโสดไหมครับคุณซันคุณโสดไหม
ณตอนนี้โสดครับณตอนนี้โสด แต่มีคนรู้ใจครับ
เราแต่มีคนรู้ใจอยู่ เลิศให้บุญนำพาเนาะ นี่ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหยุดโสดแป๊บนึง
เออมาแล้วหยุดโสด แม่ ว่างันหามาโสดบอสัตว์โสดมาโสดมา โสด เลิศดิ
เหมือนอาบน้ำหอมมา
ฮะ
อาบน้ำหอม หอมเหรอ
เอาหอมก็ลองหอมดูสิอุ้ย เฮ้ย พาเห็นไหม เฮ้ย เวอร์ชันแคมปัส พระเอกบอกว่าเพราะมาก
คนนี้เก่งครับหลากหลายสไตล์
เขาเก่งมากเลยนะแคมปัส
อินดี้ได้หมอลำได้ หลากหลาย
เขาเก่งมาก
เส้นทางบันเทิงนี่ไกล
เอาทำท่าไหมไทยดิ ทำท่าพี่ไหม
ไม่ค่อยถนัดเลยครับ ผมทำไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้เลย
ไม่ได้
เฮ้ย
ใช่ผมไม่เป็นไหมไทยเป็นไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย พี่ไหมไทยเข้าสิงแล้ว เอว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  เอว
ไม่ได้
ทำไม่ได้
เต้นเหมือนคนขาเจ็บ
เอวเอวเอว นี่
พิเศษพิเศษที่มีความรัก
เราพร้อมแล้วนะครับกับเสื้อฮาวายคืนนี้ ยาวๆกันไปเลยทีมสงกรานต์เรา
ที่เป็นคนโสดมาขอเสียงความโสดดังๆมาเลย
คุณโสดไหมครับคุณซันคุณโสดไหม
ณตอนนี้โสดครับณตอนนี้โสด แต่มีคนรู้ใจครับ
เราแต่มีคนรู้ใจอยู่เลิศให้บุญนำพาเนาะ นี่ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหยุดโสดแป๊บนึง
เออมาแล้วหยุดโสด แม่ ว่างันถามมาโสดบอสัตว์โสดมาโสด โสด เลิศดิ
เหมือนอาบน้ำหอม
ฮะ
อาบน้ำหอม
เอาหอมก็ลองหอมดูสิอุ้ย เฮ้ย พาเห็นไหม เฮ้ย
เอ้ยเป็นความเป็นหมอลำ นี่
ผ้าไหมนี่ก็สิได้ไหมอยู่
มายืนเบิ่งอันก่อนลำ
สี่ไส้ได้บ่ สี่ไส้ได้บ่
เออเออเออ
เต้นแบบนี้จะโดนตีนไหมอ่ะ
เออพ่อใหญ่สิไหม
เต้นแบบนี้จะโดนตีนไหม
เท่าใดกับว่าโลดบ่ได้ว่า
กินก๋วยเตี๋ยวหลัง
หวาน
ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ
อ้าย อ้ายอ้าย
ไม่ต้องใส่น้ำตาลหรอกมันหวานแล้วก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ปรุงให้นะคะฉันต้องเป็นคนปรุงให้เพราะฉันปรุงอร่อย อร่อยเหมือนคน
สุดพระเอกชิวมากใส่เกลือแตะเขียว
นายจะถามว่ารู้จักคนนี้ไหมเดี๋ยวดูแป๊บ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 
งง คนไหน อย่าบอกนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไร
แป๊บนึงนึง
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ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 
โอ้ ไปก่อนนะ แรงมาก อยากไปแล้วพี่น้องล่าสุด